เราจะเทเลยไหมถังนี้
เทเลย
เดี๋ยวพ่อเทให้ อุ้ย
โอ้โห ดัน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 โอ้ย
ทำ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 
หนักกว่าวัดหงส์อีก
โอ้ยกลายเป็นทะเลปลาไปแล้ว โอ้โห
ที่วัดหงส์หมดอย่างนี้ ตีน้ำกันที่หยุด
คือมันเยอะมากที่เนี่ย เยอะกว่าวัดหงส์อะ
ถ้าเทมันกันนี้นะ
เดี๋ยวเราขึ้นภาพวัดหงส์ให้ดูว่ามันแรงแค่ไหน เรามาเทียบกันที่นี่
โอ้ยเอาอันดับหนึ่งของประเทศไทยไปเลยที่นี่ มันกว้างมากเลยที่เนี่ยแล้วก็คนก็ให้หมดทุกที่เลยมาดูฝั่งนี้ยังเยอะเลย
ฝั่งนี้ก็เยอะเหมือนกัน
โอ้ยตรงนั้นดูดิ ตายแล้ว ปลามันว่ายบนปลาด้วยกันไปแล้ว โอ้ยน่ากลัวมาก นี่ดูตรงนี้เขาเพิ่งให้ไป โอ้ย
เราว่าที่วัดหงส์โหดกว่านี้ ที่วัดหงส์
อันนี้โหดกว่าวัดหงส์แล้วแหละ
เอาอันดับหนึ่งของประเทศไทยมาแทนเลย
คนก็ให้กันไม่รู้กี่ที่เลยโอ้
ทั้งกระสอบไม่ว่า
นะ
ทั้งกระสอบอ่ะ
อันนี้ถ้ามีคนดูถึง200เดี๋ยวเราจะมายกกระสอบเลยทำทานให้ปลาดีไหม
ใช่เราเอากระสอบเทลงเลย
เดี๋ยวน้อง เด็กๆเล็กๆมาเล่น โอ้เยอะเลย
ที่นี่เอาอันดับสองพอแล้ววัดโหดไปนี้ เดี๋ยวเปิด
วัดโบสถ์สามโคกปทุมธานี
มันเยอะมากเลยอ่ะ เยอะเป็นบ้าเลย